ในอดีตหลายร้อยปีหมู่บ้านเล็กๆชื่อบ้านพูดคำตั้งอยู่เชิงเขาสูงชันที่ล้อมรอบด้วยป่าทึบหมู่บ้านนี้เคยเป็นที่ตั้งขององค์ราชวงศ์โบราณก่อนที่จะล่มสลายไปตามกาลเวลามีตำนานที่เล่าขานกันมาว่าราชวงศ์นี้ถูกทำลายเพราะคำสาปของเจ้าหญิงพระองค์หนึ่งที่เสียชีวิตอย่างโหดร้ายแต่ไม่เคยมีใครรู้แน่ชัดว่าคำสาปนี้ยังมีอิทธิพลต่อหมู่บ้านอยู่หรือไม่ วันหนึ่งชายหนุ่มชื่อคชาธรซึ่งเป็นลูกของหัวหน้าหมู่บ้านนำกลุ่มเพื่อนๆของเขาเข้าไปในป่าลึกที่ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปพวกเขาตั้งใจจะหาสมบัติที่มีข่าวลือว่าถูกฝังไว้ในอดีตแต่เมื่อพวกเขาเดินไปลึกขึ้นเรื่อยๆก็พบกับถ้ำใหญ่ที่มีแสงไฟประหลาดส่องออกมาจากภายใน คชาธรและกลุ่มเพื่อนที่เต็มไปด้วยความโลภตัดสินใจเข้าไปสำรวจถ้ำเมื่อพวกเขาเดินเข้าไปลึกในถ้ำพวกเขาพบรูปปั้นหินขนาดใหญ่ของหญิงสาวที่งดงามนั่งคุกเข่าตรงกลางโถงถ้ำรูปปั้นนี้มีเครื่องประดับที่สวยงามแต่เต็มไปด้วยฝุ่นโบราณกลิ่นกำยานและดอกไม้แห้งยังคงลอยอยู่ในอากาศราวกับมีใครบางคนยังคงบูชารูปปั้นนี้แม้ว่ากาลเวลาจะล่วงเลยไปนานแล้ว นี่ต้องเป็นสมบัติของราชวงศ์โบราณ หนึ่งในเพื่อนของคชาธรตะโกนอย่างตื่นเต้นแต่ขณะที่พวกเขาพยายามดึงเครื่องประดับจากรูปปั้นเงาที่ไม่มีที่มาที่ไปปรากฏขึ้นรอบตัวพวกเขาอากาศในถ้ำเริ่มเย็นลงอย่างฉับพลันและพวกเขารู้สึกถึงความกลัวที่แผ่ซ่านเข้ามาในใจอย่างไม่รู้สาเหตุ ทันใดนั้นเงาสีดำก่อตัวเป็นรูปร่างของหญิงสาวที่ดูสง่างามแต่แววตาของเธอเต็มไปด้วยความโกรธแค้น พวกเจ้ากล้าดีอย่างไรที่จะมารบกวนที่พำนักแห่งนี้ เธอกรีดร้องด้วยเสียงที่สถานใจ คชาธรและเพื่อนๆตกใจและพยายามวิ่งออกจากถ้ำแต่ทางออกกลับถูกปิดลงด้วยพลังที่มองไม่เห็นเงาของหญิงสาวโบยบินไปรอบๆอย่างดุร้ายเสียงสะท้อนก้องในถ้ำราวกับเธอต้องการจะลากทุกคนเข้าสู่ความตาย ในที่สุดคชาธรก็ตระหนักได้ว่าสิ่งที่พวกเขาได้ทำคือการปลุกคำสาปโบราณขึ้นมาโดยไม่รู้ว่าการกระทำนี้จะทำให้ทั้งหมู่บ้านต้องเผชิญกับความสยองขวัญในไม่ช้า หลังจากคืนที่เต็มไปด้วยความสยองพวกเขากลับไปยังหมู่บ้านโดยไม่มีใครกล้าเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นคชาธรสังเกตว่าหมู่บ้านเริ่มเผชิญกับเหตุการณ์ประหลาดชาวบ้านเริ่มเจ็บป่วยโดยไม่มีสาเหตุและกลางคืนกลับเต็มไปด้วยเสียงลึกลับที่แว่วมาในลม ชาวบ้านหลายคนเริ่มสงสัยว่าคำสาปโบราณที่ถูกเล่าขานมาเนิ่นนานได้ถูกปลุกขึ้นแล้วและหากไม่หาทางแก้ไขหมู่บ้านอาจจะต้องจมดิ่งสู่หายนะที่เลวร้ายกว่าในตำนาน หลังจากการหนีออกจากถ้ำอย่างทุลักทุเลคชาธรและเพื่อนๆก็กลับมาถึงหมู่บ้านในสภาพที่อ่อนล้าและหวาดกลัวไม่มีใครกล้าเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในถ้ำแก่ชาวบ้านคนอื่นเพราะกลัวว่าจะถูกตำหนิและประณามทว่าพวกเขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เมื่อเหตุการณ์ประหลาดเริ่มเกิดขึ้นทันทีที่พวกเขากลับถึงหมู่บ้าน คืนนั้นหมู่บ้านที่เคยเงียบสงบกลับกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความน่ากลัวเสียงคร่ำครวญลึกลับดังมาจากยอดเขาสายลมพัดผ่านอย่างแผ่วเบาแต่กลับให้ความรู้สึกเย็นเยียบราวกับมีสิ่งมีชีวิตที่ไม่ควรมีอยู่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในเงามืด คชาธรเริ่มฝันถึงหญิงสาวในรูปปั้นที่พวกเขาพบในถ้ำในฝันนั้นเธอกำลังยืนอยู่บนยอดเขายิ้มอย่างเศร้าใจเธอเรียกชื่อเขาราวกับกำลังขอความช่วยเหลือแต่ทุกครั้งที่เขาพยายามเข้าใกล้เธอก็กลับเลือนหายไปทิ้งเพียงเสียงคร่ำครวญที่สะท้อนอยู่ในหัวของเขา ในวันถัดมาชาวบ้านเริ่มพูดถึงปรากฏการณ์ลึกลับในป่าบางคนอ้างว่าเห็นเงาของหญิงสาวโบราณสวมใส่ชุดสีขาวยาวเคลื่อนไหวไปมาท่ามกลางสายหมอกที่ลอยมาจากภูเขาชาวบ้านหลายคนเริ่มล้มป่วยด้วยโรคที่ไม่สามารถรักษาได้และบางคนก็หายตัวไปโดยไม่มีใครพบร่องรอย คชาธรเริ่มตระหนักได้ว่าสิ่งที่เขาและเพื่อนๆทำในถ้ำอาจเป็นการปลุกคำสาปที่ถูกผนึกไว้นานนับร้อยปีเขาตัดสินใจกลับไปหาปู่เฒ่าท่านสมิง ผู้เป็นนักบวชเก่าแก่ของหมู่บ้านเพื่อขอความช่วยเหลือท่านสมิงฟังเรื่องราวของคชาธรด้วยความเงียบสงบก่อนจะกล่าวว่า เจ้าได้ปลุกสิ่งที่ไม่ควรปลุก มันคือวิญญาณของเจ้าหญิงผู้ถูกสังหารอย่างโหดร้ายเจ้าหญิงผู้ไม่ได้รับความยุติธรรมในชีวิต เธอจะไม่หยุดจนกว่าเธอจะได้รับสิ่งที่เธอต้องการ คชาธรถึงกับตัวสั่นเมื่อได้ยินเช่นนั้นท่านสมิงจึงเสนอวิธีการปลดปล่อยวิญญาณของเจ้าหญิงให้เป็นอิสระแต่การนั้นต้องใช้ความกล้าหาญและการเสียสละคชาธรและเพื่อนๆต้องกลับไปยังถ้ำและทำพิธีกรรมเพื่อส่งวิญญาณของเจ้าหญิงกลับสู่ที่พักของเธอไม่เช่นนั้นคำสาปนี้จะทำลายหมู่บ้านและผู้คนไปตลอดกาล หลังจากที่คชาธรได้รับคำแนะนำจากท่านสมิงเขารู้ว่าการเผชิญหน้ากับวิญญาณเจ้าหญิงจะเป็นเรื่องที่อันตรายและท้าทายแต่เขารู้สึกว่าตนเองไม่มีทางเลือกหมู่บ้านเริ่มเผชิญกับการโจมตีจากพลังลึกลับและเหตุการณ์แปลกประหลาดมากขึ้นชาวบ้านเริ่มล้มป่วยโดยไม่มีสาเหตุและหลายคนหายตัวไปในคืนที่หมอกลงหนา คืนหนึ่งขณะที่คชาธรกำลังนอนหลับเขาฝันถึงวิญญาณเจ้าหญิงอีกครั้งคราวนี้เธอปรากฏตัวในรูปร่างที่ชัดเจนมากกว่าเดิม เธอยืนอยู่ริมหน้าผาสวมใส่ชุดสีขาวยาวและมีมงกุฎทองประดับบนศีรษะแต่ใบหน้าของเธอซีดเผือดดวงตาของเธอแฝงไปด้วยความแค้น เจ้าได้ปลุกข้าข้าต้องการความยุติธรรม เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงแหบพร่าก่อนที่เงาของเธอจะเริ่มเคลื่อนเข้าหาคชาธรในฝัน คชาธรตื่นขึ้นกลางดึกเหงื่อไหลทั่วตัวขณะที่เขาหายใจหอบชายหนุ่มตระหนักว่าเจ้าหญิงต้องการอะไรบางอย่างที่มากกว่าการทำพิธีปลดปล่อยเขาจึงตัดสินใจที่จะพยายามสืบหาความจริงเกี่ยวกับอดีตของเธอ รุ่งเช้าคชาธรออกเดินทางไปหาท่านสมิงอีกครั้งโดยขอให้ท่านช่วยค้นหาเรื่องราวในตำนานเกี่ยวกับเจ้าหญิงผู้นี้ท่านสมิงพาคชาธรไปยังวิหารเก่าแก่ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาที่นั่นพวกเขาได้พบกับหนังสือโบราณที่บันทึกเรื่องราวของราชวงศ์ที่ล่มสลายและในนั้นมีเรื่องราวของเจ้าหญิงผู้ซึ่งถูกสังหารอย่างไร้ความยุติธรรม ตามตำนานเจ้าหญิงแห่งราชวงศ์นั้นมีความงามและความเฉลียวฉลาด แต่เธอกลับถูกใส่ร้ายจากผู้คนในวังและถูกประหารชีวิต โดยที่เธอไม่เคยได้รับการพิจารณาโทษอย่างเป็นธรรมวิญญาณของเธอ จึงถูกกักขังอยู่ในภูเขา และคำสาปของเธอได้แผ่ขยายไปทั่วหมู่บ้านผู้ที่กล้าเข้ามายุ่งเกี่ยวกับถ้ำโบราณของเธอจะต้องเผชิญกับการลงโทษ คชาธรเริ่มรู้สึกถึงความเชื่อมโยงระหว่างตนเองกับเจ้าหญิง เมื่อเขาได้ทราบถึงความทุกข์ทรมานของเธอ เขาจึงตั้งใจที่จะทำทุกวิถีทาง เพื่อปลดปล่อยเธอจากความแค้นที่ถูกกักขังไว้มาเป็นเวลานาน แต่เขาต้องระวังไม่ให้กลายเป็นเหยื่อของคำสาปนั้นเสียเอง ขณะที่เขากลับหมู่บ้านคชาธรเริ่มได้ยินเสียงกระซิบจากสายลม และเมื่อถึงหมู่บ้านเขาเห็นเงาของเจ้าหญิงปรากฏที่ปลายสายหมอกเธอยืนอยู่ที่ทางเข้าหมู่บ้านมองตรงมาที่เขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความปรารถนา หลังจากการค้นพบเรื่องราวของเจ้าหญิงและคำสาปที่อยู่เบื้องหลังหมู่บ้านคชาธรไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไปว่าเขาและหมู่บ้านกำลังเผชิญกับพลังที่เกินความเข้าใจของมนุษย์ เมื่อกลับมาถึงหมู่บ้านชาวบ้านเริ่มบ่นถึงสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้น ตั้งแต่เขากลับมาจากถ้ำเสียงแปลกประหลาดกลางคืน ที่ไม่เคยมีมาก่อนการหายตัวไปของชาวบ้านหลายคน รวมถึงอาการเจ็บป่วยที่ไม่สามารถอธิบายได้ ท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านเริ่มมืดครึ้มลงเรื่อยๆ แม้จะเป็นเวลากลางวันแต่หมู่บ้านกลับดูเหมือนจมอยู่ในเงามืดที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้หมอกหนาเริ่มปกคลุมรอบหมู่ต้านตาตลาตวดบางครั้งชาวบ้าน ก็เห็นเงาร่างของหญิงสาวในชุดขาวลอยไปมาตามหมอกสายตาของเธอจับจ้องไปที่ทุกคนด้วยความเย็นชาที่แฝงไปด้วยความแค้น ในค่ำคืนหนึ่งขณะที่คชาธรนั่งอยู่ในบ้านเสียงเคาะประตูดังขึ้นช้าๆ เขารู้สึกหนาวเย็นทะลุผิวหนังราวกับมีบางสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่เบื้องหลังประตูคชาธรลังเลอยู่ชั่วขณะแต่เขาก็กล้าเปิดประตูออก เพื่อเผชิญกับสิ่งที่รออยู่ ทันทีที่ประตูเปิดออกเงาของหญิงสาวในชุดขาวปรากฏอยู่ต่อหน้า เขาเธอมีรูปร่างเหมือนคนจริงๆ แต่ร่างกายของเธอโปร่งใส และมีประกายแสงบางเบาอยู่รอบตัวดวงตาของเธอแฝงไปด้วยความเศร้าลึกซึ้งและความโกรธแค้นในเวลาเดียวกันเธอยืนอยู่ตรงนั้นราวกับว่ากำลังรอคอยบางสิ่ง ข้าต้องการความยุติธรรม เธอกล่าวด้วยเสียงแหบแห้งที่สั่นไหวในอากาศคชาธรรู้สึกถึงพลังของเธอที่แผ่กระจายออกมาทั่วบริเวณเสียงของเธอสะท้อนอยู่ในหัวของเขาทำให้เขารู้สึกเวียนหัวและสับสน ข้าจะทำทุกวิถีทางเพื่อปลดปล่อยเจ้าคชาธรกล่าวด้วยเสียงที่แผ่วเบาและหวาดกลัวแต่ด้วยความมุ่งมั่นเขารู้ว่าการปลดปล่อยวิญญาณนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย หญิงสาวในชุดขาวยังคงจ้องมองเขาก่อนที่จะเลือนหายไปในอากาศเหมือนหมอกที่ถูกพัดพาไปคชาธรเริ่มตระหนักว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการปลดปล่อยแต่เป็นการแก้ไขความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอดีตคำสาปนี้เป็นผลจากความโหดร้ายของมนุษย์ในยุคโบราณและตอนนี้มันกลับมาทวงความยุติธรรม ชาวบ้านหลายคนเริ่มหวาดกลัวและบางคนเริ่มเสียสติจากการเห็นภาพลวงตาของวิญญาณหญิงสาวทุกคนต่างหวาดผวากับเงามืดที่ก่อตัวขึ้นรอบๆหมู่บ้านและคชาธรรู้ดีว่าถ้าหากเขาไม่สามารถหยุดคำสาปนี้ได้หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านจะต้องพบจุดจบที่เลวร้าย เมื่อคชาธรได้เผชิญหน้ากับวิญญาณเจ้าหญิงและเข้าใจความต้องการของเธอความหวาดกลัวในหมู่บ้านก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นชาวบ้านเริ่มสงสัยและกลัวว่าเจ้าหญิงจะไม่หยุดเพียงแค่การปรากฏตัวแต่จะกวาดล้างหมู่บ้านด้วยคำสาปอันโหดร้ายผู้คนที่ยังอยู่ในหมู่บ้านเริ่มพูดถึงการทำพิธีบูชายัญเพื่อหยุดยั้งวิญญาณที่แค้นเคืองนี้ คชาธรไม่เห็นด้วยกับการบูชายัญเขารู้ว่าการบูชายัญจะไม่ช่วยให้เจ้าหญิงได้รับความยุติธรรมตามที่เธอต้องการ แต่นักบวชในหมู่บ้านซึ่งนำโดยท่านธนูผู้มีประสบการณ์ในศาสตร์ลึกลับเชื่อว่าการบูชายัญเป็นวิธีเดียวที่สามารถหยุดยั้งวิญญาณได้พวกเขาเตรียมทำพิธีบูชายัญโดยเสนอให้ใช้หญิงสาวบริสุทธิ์เป็นผู้เสียสละ คชาธรพยายามหยุดพิธีนี้แต่เขาถูกขัดขวางโดยชาวบ้านที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อรักษาชีวิตของตัวเอง ในขณะที่เขาพยายามหาทางออกที่ดีกว่าเจ้าหญิงกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งกลางหมู่บ้านในครั้งนี้เธอดูยิ่งใหญ่และน่ากลัวกว่าเดิมหมอกหนาขึ้นรอบตัวเธอราวกับว่าความโกรธแค้นของเธอเข้ามาควบคุมทุกสิ่ง ข้าไม่ต้องการความตายที่ไม่จำเป็นข้าต้องการความยุติธรรม เธอกล่าวด้วยเสียงที่สะท้อนทั่วหมู่บ้าน เสียงของเธอทำให้ทุกคนในหมู่บ้านหยุดชะงักพวกเขาต่างหวาดกลัวแต่ก็รู้สึกถึงความทุกข์ทรมานที่แฝงอยู่ในน้ำเสียงของเธอคชาธรรู้ว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่างก่อนที่วิญญาณจะเปลี่ยนจากการเรียกร้องความยุติธรรมไปสู่การแก้แค้นที่รุนแรง เขาตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากท่านสมิงนักบวชอาวุโสที่เข้าใจถึงพลังวิญญาณเก่าแก่พวกเขาวางแผนที่จะทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณแทนการบูชายัญโดยใช้ความรู้โบราณและสัญลักษณ์ที่ถูกเก็บซ่อนไว้ในวิหารเก่าคชาธรและท่านสมิงรู้ดีว่าพิธีนี้จะเป็นทางเดียวที่จะยุติคำสาปนี้ได้ ในขณะเดียวกันท่านธนูและชาวบ้านก็เตรียมพร้อมสำหรับพิธีบูชายัญในคืนถัดไปเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความหายนะใดๆคชาธรต้องแข่งขันกับเวลาเขารู้ดีว่าถ้าหากพิธีบูชายัญถูกดำเนินการคำสาปอาจจะยิ่งรุนแรงขึ้นและทำให้วิญญาณเจ้าหญิงแค้นเคืองยิ่งกว่าเดิม คืนนั้นหมู่บ้านจมอยู่ในความเงียบงันคชาธรพร้อมกับท่านสมิงเริ่มทำพิธีในความลับขณะที่ชาวบ้านเตรียมบูชายัญวิญญาณความตึงเครียดเพิ่มขึ้นทุกขณะวิญญาณของเจ้าหญิงค่อยๆปรากฏตัวขึ้นในหมอกหนาอีกครั้งทว่าครั้งนี้เธอดูไม่เหมือนเดิม ร่างของเธอเริ่มถูกความโกรธครอบงำเปลี่ยนเป็นพลังที่มากขึ้นและน่ากลัวมากขึ้น คืนแห่งความตึงเครียดดำเนินไปหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเหมือนถูกหมอกหนาปกคลุมทำให้ทุกอย่างดูเงียบงันและน่ากลัวขณะที่ชาวบ้านกำลังเตรียมพิธีบูชายัญในลานกลางหมู่บ้านท่านสอมิงและคชาธรกลับลอบไปที่วิหารเก่าแก่ในป่าลึก ซึ่งเป็นสถานที่ที่บันทึกเรื่องราวของราชวงศ์โบราณที่สูญหายไปตามกาลเวลา เมื่อพวกเขามาถึงวิหารท่านสมิงภาคชาธรเข้าไปในส่วนลึกของวิหารซึ่งเต็มไปด้วยสัญลักษณ์โบราณและภาพแกะสลักที่บันทึกเรื่องราวในอดีตพวกเขาเริ่มสำรวจและพบแผ่นหินที่ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีบนแผ่นหินนั้นมีการบันทึกเรื่องราวของเจ้าหญิงผู้ถูกสังหารและคำสาปที่เกิดขึ้น นี่คือคำสาปของเจ้าหญิง เธอถูกทรยศและสังหารอย่างโหดเหี้ยม ท่านสมิงกล่าวพร้อมกับชี้ไปยังภาพแกะสลักของเจ้าหญิงที่ถูกปิดล้อมด้วยทหาร และมีสัญลักษณ์ของราชวงศ์อยู่เบื้องหลังเป็นสัญญาณว่าคำสั่งการสังหารเธอมาจากผู้มีอำนาจในราชวงศ์เอง คชาธรรู้สึกสั่นสะท้านในใจเมื่อได้ยินเช่นนั้น เขาเริ่มตระหนักว่าคำสาปที่ถูกปลุกขึ้นมาในตอนนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับการปล่อยวิญญาณเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการคืนความยุติธรรมให้กับเจ้าหญิงที่ถูกสังหารโดยไม่ยุติธรรมและหมู่บ้านอาจเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงให้เห็นถึงความโหดร้ายในอดีต เมื่อพวกเขาสำรวจต่อไปท่านสมิงก็พบกับข้อความลับที่สลักไว้ใต้แผ่นหินบอกถึงพิธีกรรมที่สามารถปลดปล่อยวิญญาณของเจ้าหญิงได้อย่างแท้จริง ซึ่งไม่ใช่การบูชายัญแต่เป็นการเปิดเผยความจริงและทำให้คนในหมู่บ้านรับรู้ถึงความผิดพลาดในอดีต เราต้องทำให้ชาวบ้านเข้าใจว่าคำสาปนี้ไม่สามารถยุติได้ด้วยการเสียสละวิญญาณแต่ด้วยความจริง ท่านสมิงกล่าวด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ คชาธรตัดสินใจจะกลับไปที่หมู่บ้านเพื่อหยุดพิธีบูชายัญและเปิดเผยความจริง แต่เขารู้ว่ามันจะไม่ง่าย เพราะชาวบ้านเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและเชื่อในความเชื่อของท่านธนู เขาต้องหาวิธีโน้มน้าวพวกเขาให้เชื่อในวิธีการที่ถูกต้อง ขณะที่หมอกเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆวิญญาณของเจ้าหญิงปรากฏตัวอีกครั้งครั้งนี้เธอดูเศร้ามากกว่าที่เคยแสงจากตัวเธอเริ่มจางลงเธอพูดด้วยเสียงที่เบาแต่ชัดเจนว่าข้าต้องการเพียงความยุติธรรมไม่ใช่ความตายเพิ่มเติม คชาธรและท่านสมิงเริ่มเตรียมพิธีปลดปล่อยที่แท้จริงพวกเขารู้ว่าการหยุดคำสาปนี้ขึ้นอยู่กับการเปิดเผยความจริงและทำให้ชาวบ้านตระหนักถึงความผิดพลาดของพวกเขาในอดีต คชาธรและท่านสมิงเร่งรีบเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านทันทีหลังจากค้นพบความจริงในวิหารโบราณแต่ขณะที่พวกเขาเข้าใกล้หมู่บ้านกลับพบว่าพิธีบูชายัญได้เริ่มต้นขึ้นแล้วชาวบ้านต่างรวมตัวกันที่ลานกลางหมู่บ้านล้อมรอบแท่นบูชาที่เต็มไปด้วยเครื่องเซ่นไหว้และสัญลักษณ์เก่าแก่ ท่านธนูผู้ซึ่งเป็นหัวหน้าพิธีบูชายัญยืนอยู่ด้านหน้าแท่นบูชาพร้อมประกาศต่อหน้าชาวบ้านด้วยเสียงอันแน่วแน่ว่าการเสียสละวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเราจากคำสาปนี้ได้ ชาวบ้านต่างเห็นด้วยและเชื่อว่าการบูชายัญคือทางรอดเดียวที่จะหยุดยั้งวิญญาณเจ้าหญิงจากการแก้แค้น ทว่าคชาธรและท่านสมิงรู้ว่าไม่ใช่เช่นนั้นพวกเขาต้องรีบหยุดพิธีและเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับการทรยศในอดีตท่านสมิงแอบนำหลักฐานที่พบจากวิหารโบราณมาเพื่อยืนยันว่าคำสาปนี้เกิดจากความอยุติธรรมและการสังหารที่ไม่ถูกต้อง เมื่อคชาธรมาถึงลานพิธีเขาพยายามพูดกับชาวบ้านให้หยุดพิธีเขาตะโกนออกมาอย่างสุดเสียงว่า คำสาปนี้ไม่ได้เกิดจากความโกรธของวิญญาณเจ้าหญิง แต่เกิดจากความผิดพลาดในอดีต เจ้าหญิงต้องการความยุติธรรมไม่ใช่การเสียสละชีวิต แต่ท่านธนูซึ่งถูกพลังของคำสาปควบคุมและตกอยู่ในความหลงเชื่อปฏิเสธสิ่งที่คชาธรกล่าวเขากล่าวหาคชาธรว่าเป็นคนที่ปลุกคำสาปขึ้นมาและทำให้หมู่บ้านต้องเผชิญกับภัยร้ายคชาธรพยายามอธิบายแต่เสียงของเขาถูกกลบด้วยเสียงตะโกนของชาวบ้านที่เต็มไปด้วยความกลัวและความไม่เข้าใจ ขณะเดียวกันท่านสมิงนำแผ่นหินที่มีสัญลักษณ์โบราณออกมาและสาธิตให้ชาวบ้านเห็นถึงความจริงของเรื่องราว เขาเริ่มสวดมนต์และใช้พลังของสัญลักษณ์โบราณ เพื่อปลดปล่อยวิญญาณเจ้าหญิงการสวดมนต์ของเขาทำให้หมอกที่ปกคลุมหมู่บ้านเริ่มกระจายออก และแสงแห่งความจริงเริ่มเผยออกมา ในขณะที่ท่านสมิงสวดมนต์วิญญาณของเจ้าหญิงปรากฏตัวขึ้นอย่างเด่นชัดกว่าเดิมทว่าเธอกลับไม่ได้มีความโกรธอีกต่อไปร่างของเธอแผ่แสงสีขาวอ่อนๆและดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความทุกข์ที่ถูกกักเก็บมาเป็นเวลานาน ข้าต้องการเพียงความยุติธรรมไม่ต้องการความตาย เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เงียบสงบแต่ทุกคนสามารถได้ยินได้อย่างชัดเจน เมื่อได้ยินเช่นนั้นชาวบ้านบางคนเริ่มสงสัยในสิ่งที่ท่านธนูกล่าวขณะที่พิธีบูชายัญกำลังจะดำเนินต่อไป ความจริงที่ถูกเปิดเผยเริ่มสั่นคลอนความเชื่อของชาวบ้านการต่อสู้ระหว่างความกลัวและความจริงกำลังเกิดขึ้นในใจของทุกคน เมื่อเสียงของเจ้าหญิงดังขึ้นอย่างสงบและชัดเจน ท่ามกลางความมืดหมอกที่ปกคลุมหมู่บ้านชาวบ้านหลายคนเริ่มตระหนักได้ว่าการบูชายัญไม่ใช่ทางออกความหวาดกลัวในจิตใจพวกเขาถูกแทนที่ด้วยความสงสารและความรู้สึกผิดชาวบ้านที่ยืนล้อมรอบแท่นบูชาเริ่มหยุดนิ่งใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความสงสัยและเสียใจในสิ่งที่กำลังจะทำท่านธนูซึ่งถูกครอบงำด้วยความเชื่อที่ว่าการบูชายัญเป็นทางเดียวที่จะหยุดคำสาปยังคงไม่ยอมแพ้เขายืนอยู่ที่หน้าแท่นบูชาพร้อมกับถือดาบในมือแต่เมื่อวิญญาณของเจ้าหญิงปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเขาความโกรธและความแค้นในใจของท่านธนูเริ่มอ่อนลงดวงตาของเขาสั่นไหวและเขาก็เริ่มถอยหลังอย่างช้าๆคชาธรเดินเข้าไปหาท่านธนูและพยายามพูดให้เขาหยุด ท่านธนูคำสาปนี้ไม่อาจยุติได้ด้วยการเสียสละ มันต้องจบลงด้วยการคืนความยุติธรรมให้กับวิญญาณที่ถูกทรยศในอดีต คำพูดของคชาธรดังก้องไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านหลายคนเริ่มถอยห่างจากแท่นบูชาและบางคนถึงกับก้มศีรษะลงด้วยความสำนึกผิดวิญญาณของเจ้าหญิงยืนอยู่กลางหมอกเธอดูไม่เหมือนผีที่เคยหวาดกลัวอีกต่อไปแต่เป็นเจ้าหญิงที่สง่างามดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าและการให้อภัย ท่านสมิงถือแผ่นหินโบราณที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการปลดปล่อยคำสาปเขาเริ่มสวดมนต์เบาๆเพื่อปลดปล่อยวิญญาณของเจ้าหญิงและทำให้หมอกที่หนาแน่นค่อยๆสลายไปทีละน้อยแสงสว่างเริ่มแผ่กระจายทั่วหมู่บ้านราวกับว่าแสงแห่งความจริงและความยุติธรรมได้มาถึง คชาธรยืนอยู่ข้างท่านสมิงขณะที่การสวดมนต์ดำเนินต่อไปวิญญาณของเจ้าหญิงค่อยๆเลือนหายไปท่ามกลางแสงสีขาวสว่างไสวที่แผ่กระจายออกมาเสียงของเธอกระซิบครั้งสุดท้ายว่า ข้าได้รับความยุติธรรมแล้วขอบคุณ ก่อนที่เธอจะหายไปอย่างสมบูรณ์ พิธีบูชายัญถูกยุติลงและหมู่บ้านก็กลับคืนสู่ความสงบชาวบ้านต่างยืนเงียบงันมองดูท้องฟ้าที่เริ่มเปิดโล่งหมอกหายไปท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาวที่ส่องสว่างราวกับว่าคำสาปที่ปกคลุมหมู่บ้านนี้มานานนับศตวรรษได้ถูกยกเลิก คชาธรหันไปมองท่านธนูผู้ซึ่งทรุดตัวลงกับพื้นด้วยความเศร้าและเสียใจท่านธนูยอมรับความจริงในที่สุดและกล่าวขอโทษต่อชาวบ้านที่เขาเคยพยายามนำไปสู่ทางที่ผิด แม้ว่าหมู่บ้านจะกลับมาสงบอีกครั้ง หลังจากพิธีบูชายัญถูกหยุดยั้งและวิญญาณของเจ้าหญิงได้รับการปลดปล่อยชาวบ้านเริ่มปรับตัวกับความสงบสุขที่เพิ่งได้รับบคชาธรและท่านสมิงต่างรู้สึกถึงความสำเร็จในการหยุดยั้งคำสาปแต่ท่ามกลางความโล่งใจนี้ยังมีความเงียบงันที่บ่งบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดไม่ใช่เรื่องที่ง่ายจะลืม ชาวบ้านบางคนยังคงพูดถึงเรื่องลึกลับที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านหลายคนยังคงหวาดกลัวกับสิ่งที่อาจยังหลงเหลืออยู่จากคำสาปแม้ว่าเจ้าหญิงจะได้รับความยุติธรรมแล้ว แต่ความทรงจำของสิ่งที่พวกเขาได้เห็นยังคงฝังลึกอยู่ในจิตใจคชาธรเองก็ไม่สามารถลืมความรู้สึกที่เขาเผชิญหน้ากับวิญญาณเจ้าหญิงในคืนที่ผ่านมานั้นได้เขารู้สึกเหมือนว่าวิญญาณของเจ้าหญิงยังคงแฝงอยู่ในหมู่บ้านเพียงแต่รอเวลาที่จะกลับมาอีกครั้งเพื่อรับการปลดปล่อยอย่างแท้จริง ในคืนหนึ่งคชาธรฝันอีกครั้งในฝันนั้นเขาพบว่าตัวเองยืนอยู่ในถ้ำโบราณที่เคยพบกับรูปปั้นเจ้าหญิงทว่าครั้งนี้เธอไม่ได้มาในรูปแบบของความโกรธแค้นหรือความเศร้าแต่เธอมากับรอยยิ้มที่สงบสุข ข้าขอบใจเจ้าข้ารู้สึกเป็นอิสระแล้ว เจ้าหญิงพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนในฝันนั้นคชาธรสัมผัสได้ถึงความสงบในดวงตาของเธอแต่ขณะเดียวกันเขารู้สึกได้ถึงความเชื่อมโยงที่ยังคงมีอยู่ระหว่างเขากับวิญญาณของเธอ เมื่อเขาตื่นขึ้นจากฝันนั้นคชาธรยังคงรู้สึกว่าการปลดปล่อยวิญญาณนั้นยังไม่สมบูรณ์เขาตัดสินใจกลับไปยังถ้ำโบราณอีกครั้งเพื่อทำพิธีกรรมครั้งสุดท้ายด้วยตนเองโดยไม่มีใครรู้เพื่อให้วิญญาณของเจ้าหญิงได้รับการปลดปล่อยอย่างแท้จริง เขาเดินทางไปยังถ้ำโบราณท่ามกลางความมืดของคืนเมื่อเขามาถึงคชาธรทำพิธีกรรมที่เขาได้เรียนรู้จากท่านสมิงในวิหารโบราณเสียงของเขาดังก้องในถ้ำขณะที่เขาสวดมนต์เพื่อปลดปล่อยวิญญาณเจ้าหญิงอย่างแท้จริง เมื่อพิธีกรรมจบลงวิญญาณของเจ้าหญิงปรากฏตัวต่อหน้าเขาเป็นครั้งสุดท้ายคราวนี้เธอดูสง่างามและสงบสุขมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเธอส่งยิ้มให้คชาธรก่อนจะค่อยๆเลือนหายไปในอากาศหมอกที่ปกคลุมถ้ำจางหายไปเช่นกันคชาธรรู้สึกได้ว่าการปลดปล่อยครั้งนี้เป็นการสิ้นสุดที่แท้จริงวิญญาณของเจ้าหญิงได้รับความสงบสุขและจากไปอย่างสมบูรณ์หมู่บ้านนี้จะไม่ต้องเผชิญกับคำสาปอีกต่อไป หลังจากการทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณของเจ้าหญิงในถ้ำคชาธรรู้สึกได้ถึงความสงบที่แผ่ซ่านไปทั่วตัวเขาขณะที่เขาเดินออกจากถ้ำความรู้สึกอันหนักอึ้งที่เคยแบกอยู่บนบ่าเริ่มคลายลงหมอกที่เคยปกคลุมบริเวณนั้นหายไปหมดสิ้นท้องฟ้าเปิดกว้างและสว่างไสวด้วยแสงแห่งรุ่งอรุณ เมื่อกลับมาถึงหมู่บ้านชาวบ้านต่างออกมาต้อนรับเขาด้วยความโล่งใจและขอบคุณคชาธรเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พวกเขาฟังทุกคนได้รู้ถึงความจริงเบื้องหลังคำสาปและวิญญาณของเจ้าหญิงที่ได้รับการปลดปล่อยหมู่บ้านที่เคยอยู่ภายใต้คำสาปและความหวาดกลัวบัดนี้กลับมาสู่ความสงบสุขอีกครั้ง ชาวบ้านเริ่มทำความสะอาดและซ่อมแซมบ้านเรือนที่ถูกละทิ้งในช่วงเวลาที่พวกเขาหวาดกลัวคำสาปพืชผลที่เคยแห้งเหี่ยวเริ่มกลับมาเขียวขจีอีกครั้งสายน้ำในหมู่บ้านกลับมาสะอาดและใสบริสุทธิ์ราวกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างได้กลับคืนสู่สภาพเดิม ท่านสมิงผู้ที่ช่วยคชาธรในการแก้ไขคำสาปได้สั่งให้ชาวบ้านสร้างศาลเจ้าขึ้นในหมู่บ้านเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์นี้และเพื่อให้เป็นที่พักผ่อนของวิญญาณเจ้าหญิงที่เคยคุ้มครองหมู่บ้านในอดีตชาวบ้านต่างร่วมมือกันสร้างศาลเจ้าในบริเวณที่สงบและสวยงามท่ามกลางธรรมชาติที่กลับมาสดชื่น เวลาผ่านไปหลายเดือนหมู่บ้านแห่งนี้ กลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสงบสุข และเจริญรุ่งเรืองชาวบ้าน ไม่เคยลืมเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น และพวกเขาก็เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติ และวิญญาณในท้องถิ่นด้วยความเคารพ คชาธรได้รับการยกย่องจากชาวบ้านให้เป็นผู้ปกครองหมู่บ้านด้วยความฉลาดและความกล้าหาญของเขาท่านสมิง ก็ยังคงเป็นที่ปรึกษาของหมู่บ้านทุกคนรู้ดีว่าความสงบสุขนี้จะคงอยู่เพราะความกล้าหาญและความร่วมมือของทุกฝ่าย ในคืนหนึ่งขณะที่คชาธรยืนมองท้องฟ้ายามค่ำคืน เขาเห็นดวงดาวที่ส่องแสงสว่างบนท้องฟ้า เขาหลับตาลงและยิ้มรู้สึกได้ถึงความสงบในจิตใจรู้ว่าเจ้าหญิงได้รับความยุติธรรมแล้ว และวิญญาณของเธอได้พักผ่อนอย่างสงบในที่สุด